วันนี้จะพาไปเปิดเมืองใหม่บอนไซซิตี้นะครับแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับไปชมบรรยากาศเลยครับนี่ครับท่านนายกก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
สบายดีนะครับ
อ่าได้ นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนายกสมาคมบอนไซไทยคุณวิสิตก่อนนะครับว่าท่านเนี่ยเปิดกว้างในทุกความคิดท่านพูดกับผมเสมอว่า บอนไซไทยของเราต้องนำไปสู่สากล
สมาคมเนี่ยคือการส่งเสริมทุกชมรมในประเทศไทยนะให้มีการศึกษาเรื่องบอนไซเราจะให้ความร่วมมือกับทุกชมรมนะครับ
แต่ไม่รู้ไปทำงานกันหมดครับ
ครับ
ชุดนี้ของทินนี่ฮะ
อ่าครับ
อาจารย์คิดแล้วก็ของผมแล้วก็แก้ว
ชุด ชุดนี้ชื่อว่าจิตรกรบอนไซกับไม้เกาะหินครับ
ครับก็จะเอา แล้วก็นี่เป็นตอวันยี่สิบปีที่ผมทำไว้ประมาณปีสี่สามสี่สี่วันเนี้ยฮะ
จุด
อันนี้เพาะเม็ด
ครับ
ไม่ไม่
หมาก
เนอะหมากเหรอ
อันนี้สี่ปีฮะ
ไม่
โอ้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
สี่ปีจริงๆคือคือจริงๆมันตอนเนี้ยเรายังไม่มีการส่งเสริมความรู้ให้กับคนที่สร้าง
หมากหมากใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยผมลงไว้สี่อันนี้ไม่ถึงสี่ปีเลยครับสี่ปีจะครบสี่ปีประมาณสักมีนานี้
หมากนะ อ๋อครับ
โอ้
ครับ
โตไวมาก
โตมาก อันนี้หมักใบเดียว อันนี้หมากหมักหมักใบแฉกปกติ
ครับ
โอ้
อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยยี่สิบปีผมผมทิ้งๆก็คว้างไว้
ขอบคุณครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันได้เขาได้ฐานได้อะไรก็เลยขุดมา
สร้างแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นแล้ว
ตอน
ค่อยกลับมา
ตอนปีประมาณสี่สองสี่สามผมสร้างไว้มันหกร้อยต้น
บิวกันใหม่
สร้างแล้วจัดรากไว้เพาะเม็ดไปเอาเม็ดที่เมืองการผมเข้าป่าไปเอาเม็ดเองอะ
เออ โอ้โห
อืม
เพราะปีประมาณปีที่สามผมไปดูที่สวนหลวง กลับมาบ้านนี่โยนมาที่บ้านทิ้งหมดเลยเพราะมาไม่มีทางสร้างอะไรที่ได้ขนาดนั้น
อืม อืม
ไม้ขุดไม่มีทางได้ขนาดนั้นเพราะเราไม่มี
อ๋อ ต้องสร้างเอง
ต้องสร้างเองก็เลยก็เลยมาสร้างเพาะเม็ดตรงนี้
อยากสวยต้องสร้างเอง
อืม
ไม่
อันนี้คือเพาะเม็ด
ครับ
โอ้
หมาก
มาก
นี่หมากไปเดียวอันนู้นหมากปกติ
อ๋อไม่เป็นไง
อันอันเนี้ยอ่าอันเนี้ยชำครับ
ปากชำอ๋ออันนี้
ครับครับ
จะเก่งนะ
จะร้อนแดดไหมครับ
ครับ
ทำทำได้ก็ดีมาก
ครับ
อันนี้เหลือที่บ้านประมาณสักชุดนี้เหลือมาสักร้อยร้อยกว่าต้น
เดี๋ยวเที่ยวชมกันนะ เท่าไหรจะ
โอ้
ไอ้ไอชุดนี้เหลือมาสองร้อยต้น
เนอะขายหมดแล้ว
แต่ว่าบางบางต้นมันก็ไม่สวย
เนอะขายหมดแล้ว
ยังอยู่ครับอยู่ที่บ้านเหรอครับยังจะ
เนอะ อย่าง
เขาสร้าง
ปีปีที่แล้วจะไม่ได้ไป
นี้มันอย่างนี้
ผมไปเอาขุดขึ้นให้ฮะ
ขุดมาให้
เนอะ
พอเอาทีมงานไปด้านฮะ
นี่รุ่นตก
ก็ยังไม่เกินปีทั้งนั้นเนี่ย
ไม่เจ็ดปีเจ็ดเดือนครับสูงสุดเจ็ดเดือนเพราะว่าจะคิดว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ผม
ไม่เกิน ฮะ
ไปไหน
มาช่วย
นะ
ไปลงดิ
แกเรื่องก็เห็นแกแกมาเออ
แต่อย่างอื่นผมเป็นลูกศิษย์เขา
ใช่
เรื่องเกาะหินเขาเป็นลูกศิษย์ผม
ใช่
อ่าเออเมเปิลหอม
ไม่ต้นหอม
เอาดิ
ในเป็นหอม
ของพี่ปองฮะ
อันนี้ของพี่ปองฮะ อันนี้ซุ้มของคุณจินนี่อาจารย์คิดไอ้แก้วคุณเอกอยู่นี่ฮะ
อ่า
ชุดนี้
รวมๆกันอยู่
ถ้าซุ้มนี้เป็นของนี่ฮะ ปองใส่ห้าอยู่นี่ฮะ
อ้าวสวัสดีพี่มากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
พี่ว่าสวัสดี ขอบคุณมาก
อันนี้ของ
จัดดีนะ
ครับ ก็มุมเล็กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะบรรยายหน่อยจะได้เจ้าของ
อยาก
อันนี้ผมเหมือนจำลองว่าเป็นระเบียงเล็ก ๆ ที่มุมบ้านแล้วก็สามารถใช้บอนไซเป็นองค์ประกอบในการ
เออ โอ้
ในในอยู่ในบ้านได้ว่าพื้นที่แค่เฮียเขียนจากใจนะเฮียอย่าเยินยอนะ
ดีครับ ครับผม
ผมจะพยายามทำแปลกๆใหม่ ๆ ให้เราไปเรื่อยๆเนี่ย
อาจารย์โทษครับ
ตอนนี้ท่านนายกก็อยู่ที่ซุ้มอาจารย์กองสายห้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังรับชมกำลังอ่าเซ็นลงชื่อนะครับ
ครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
เนี่ยเล็กๆน้อยๆเป็น
ตั้งใจเขียนให้ยาวนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปใส่กรอบ
ครับ
โอ้
อัน
นะ
ขอบคุณมากครับ
นี้ผมจะทำเป็นป้ายต้นไม้
โอเคได้ได้ครับสวัสดีครับ
อนนตะโกคุณมนตรีฮะ
โอ
ต้นนู้น้ เฮียตูนไปเด็ดดวงใจมาฮะ
เออ
ตอนโดนต้นนี้ยังไม่เคยลงสนามเลย
ผมพูดกับเขาได้แค่นี้เองนะครับ แทนคำขอบคุณของผมแล้วกันครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ